นาสกาเรนะ พุทธังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ ตังตังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรม ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะ สังฆังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังปันเต โสภิระปะรินิพพุตังปิ ตังภะวันตัง สารนังคัจฉามะ ธัมมัญญา สังฆัญญาพุทธมามกาติโย สังโฆ อาเรโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ได้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว อาทังพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่า จะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือมงคลเกิดข่าว ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา มันสร้างบุญกุศล ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญสา ธุ